หายทำไมอะไรหายทำไมเธอทำอะไรเดียบดล่อนี้เขาเดินก่อนกยสงสารทุกคนอยู่อีกเช้าวันใส่กันแน่ขอความรู้สึกยืนยงบนคนคืนเธอเดินออกบันทึกอยข่่นอบาเที่ทัมดี่ใจ เปนห่วงแ่มากกว่าใจนะจ๊ะถ้าเขาไม่อยู่ข่เราคงคนตอนเป็นร้อด้วยงท้าด้วยเด้งไหมยีเด้งไหมใช่ไหมไม่รู้มไม,ไม่ไหมนัน่นมจะเด้งไหมแ้่ท้าด้วยนหละอันนี้มันยากัดสีงเหรอไม่ใช่เเขาบอกว่าต้องกัดก่อนแล้วค่อยลงตัวนี้หรือเปล่า เขาว่าไ,ไงถางไม่รู้กินดวยอะไรถ้าไม่กัดก็จะเป็นบข้้ขาบอกมะใช่อินมีสามฝุ่นเนี่ยเออเนี อันนี้คือบยังไม่กัดก,ก็เป็นข้างชิ้นไงอ,อันนี้เป็นแบบออกสีน้ำตาลของตังนั้นเนี่ยวันนี้กัดได้จะเป็นสีแดงน,นี้เห็นไหมให้ไปดังดูไม่ใช่หรอไม่ได้หรอเคียงอยู่หน่อยหรอเบอร์เบิงเบอร์อาลังซ้องเฮ้ยกล้ดีห่อเดียวกันเลยหไม่ใช่แล้ก็บอกอยู่หลังซองมีว่าถ้ากัดผมจะได้สีนี้ถ้าไม่กัดจะได้สีนี้อะไรอย่างเงี้ยอะไร แดงอะไรเลยดานโยกหรอทำแดงอยู่ตอนนี oh oh my. Oh my. Oh my ้แดงอยู่เรางานตำตาลท่านบอก่ก็ดำเหมือนเดิมะหายทำไมทำไมหายทำไมขาวไข่เด็ดสองซองเลยนะเรอด ก็ไม่ได้แปลว่าบอกไปเห็นทุกอย่างเหมือนกันคี่ข้าสงสัยข้าไม่ได้ต้องการจะเป็นดวงจินอะไรหรอกมันจะแดงไหมไม่แดงนึกเก๋ ไี่แดงนี่ไม่มีแดงเลยแต่งคิ้วถ้าสติปัญญาเราไม่ึงจริงเราไม่ควรเสียเวลาเปล่าควรจะเอาเวลาไปเรียนในสิ่งที่เราทำได้